อ่า นี่ พี่ทินพี่ทิน มานี่เลยครับ เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาตรงกล้องเลยพี่ทิน แม่ไหนเอาไม่ใช่ ทางนี้ไหมบันไดใช่ไหม ท่านขา ท่านขาเอาบอกนี้เอาบอกนี้เอาบอกนี้ เอาก่อนเลย อ่ะ สีเหลืองกว่าสีเหลืองกว่า เดี๋ยว
ขยับไปทางนี้หน่อยได้ไหมครับ ติดสัญลักษณ์
โอเคโอเค เดี๋ยวลงมาโอเค โอเคพี่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็คือเหมือนเดิมนะรับง่ายเหมือนเดิมนะ
บอกว่าไม่รู้ big หรือ small แกบอกไม่รู้ big หรือ small
การมายื่นเอกสารด้วยตัวเองแสดงว่ารู้ตำแหน่งแล้ว ขอความชัดเจนว่าตำแหน่งของพี่ก็คือบิ๊กอย่างที่เขาว่าไหมคะคือว่าการกลาโหมเลยใช่ไหมคะ
วันนี้รู้แต่ว่าเราเป็นหนึ่งใน 35 คือเป็นอยู่ในครม.แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตำแหน่งไม่รู้
แปลว่าตำแหน่งที่บอกว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่เจ้าตัวเองก็ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่มั่นใจ
เจ้าตัวเองก็ยังไม่มั่นใจ
ค่ะ
ก็เป็นเพียงข่าว
ค่ะ
แล้วก็มายื่นก็ไม่ได้ระบุตำแหน่ง
แล้วถ้าต้องรับตำแหน่งกลาโหมจริงๆมีความพร้อมไหมคะจะต้องไปทำงานกับทหาร
ก็พร้อมทุกกระทรวง
ค่ะ
ก็พร้อมทุกกระทรวง
คิดว่าตัวเองถนัดด้านไหนด้านไหนที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเหมาะสมกับตำแหน่งรัฐมนตรีที่จะไปทำงานนะคะ
ก็คิดว่ามีความตั้งใจดี
ค่ะ
มีความตั้งใจดีที่จะทำแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง
ค่ะ
ที่จะสู้งานได้
ค่ะ
นอกนั้นก็คิดว่าเราเป็นคนที่ทำงานได้กับคนทุก แบบ ทุกบุคลิก
ถ้าสมมติ
เราเชื่อว่าทำงานได้
ว่าจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจริงๆสิ่งแรกที่จะทำในการทำงานร่วมกับทหารจะทำอะไรคะ
เดี๋ยวอันนี้ไว้ถ้าได้เป็นจริงๆเดี๋ยวถึงจะบอก
ค่ะ
แต่ว่า
ตอนนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะพูด
ค่ะ
ครับ
รัฐมนตรีครับพวกนโยบายที่หาเสียงไว้เนี่ย
ท่านช่วยพูด
จะผลักดันได้ครบหรือเปล่าฮะเรื่องเกี่ยวกับ
ก็ทุกนโยบายเราต้องทำ
กลาโหมอะ
ทุกนโยบายเราต้องทำ ส่วนจะทำได้ช้าได้เร็วก็ดูที่ ความเป็นจริงแล้วก็ องค์ประกอบ
ท่านให้
และอย่างเรื่องนโยบายการเกณฑ์ทหารนะครับ
ทุกนโยบายฮะทุกนโยบายเราก็ต้องทำ
ท่านให้ความสบายใจกับคนในทหารในกองทัพได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นห่วงว่าเหมือนกับว่าท่านอาจจะไม่ค่อยสันทัดเรื่องความมั่นคงอย่างเงี้ยคือจะต้องยังไงดี
อ๋อผมเชื่อว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้
อ่า
ทุกอย่างเรียนรู้ได้แล้วก็ไม่เรียนจากใครเราก็เรียนจากคนในกระทรวงนั่นแหละ
ค่ะแล้วก็ตั้งทีมงาน
เรา ก็ตั้งทีมงานแล้วก็เรียนรู้จากคนในกระทรวง
ได้เล็งๆทหารอะไรไว้ยังคะ
มีทีมงานยังคะคิดว่าจะถ้าจะต้องกลาโหมจริงๆ
อย่างถ้าโปรดเกล้าแล้วนี่รู้ว่าอยู่กระทรวงไหนแน่
ค่ะ
ถึงจะต้องหาทีมงาน
แต่ตอนนี้มีทหารติดต่อเข้ามาเพื่อจะเป็นทีมงานไหมคะ
ก็มีคนสนิทก็คนที่รู้จักมักคุ้นกันก็พูดคุยกันธรรมดา เพราะว่าทุกคนก็ยังไม่ มั่นใจ 100%
ท่านค่ะแต่การเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของพรรคเพื่อไทยนี่มันจะดูเหมือนเป็นแรงเสียดทานกับกองทัพไหมคะเพราะว่าเพื่อไทยกับกองทัพเองก็ถูกมองว่าเป็นขั้วตรงข้ามมาตั้งแต่ในอดีต
ไม่หรอกผมว่า ตอนนี้ทุกคนตั้งใจดีที่จะนำบ้านเมืองสู่การปรองดอง สู่ความสามัคคี ทุกคนก็ปรับ ใจปรับท่าทีเข้าหากันอยู่แล้ว
ก็คือมั่นใจว่าสามารถถอดสลักการรัฐประหารคือไปคุมดูแลไม่ให้กองทัพทำเรื่องนี้ได้
เราคงไม่คิดเรื่องนั้นหรอกเพราะว่าเรื่องนั้นเราเชื่อว่าทุกคนก็ไม่อยากทำ
ค่ะ ค่ะใช่
ยังไม่มีใครคิดวันนี้
อืม
คนจะทำก็ยังไม่คิดคนจะไปปรามก็ยังไม่คิด
ค่ะ
แสดงว่าสถานการณ์การเมืองณปัจจุบันไปจนถึงอนาคตเนี่ย
ปรองดอง
มันไม่น่าที่จะมีเหตุการณ์แบบในอดีตเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เราเชื่อว่าไม่น่ามีแล้ว เราเดินผ่านจุดนั้นมาแล้วผมเชื่อ
จะมีที่ปรึกษาที่เป็นทหารให้คำแนะนำอะไรไหมคะในการ
ครับ คงมีครับมี ก็ม
เล็งใครไว้บ้าง
ี โอ้เยอะยังไม่ถึงกับลงตัวว่าจะต้องไปจัดใครหรอก
คือเราจะมาแบบไม้นวมใช่ไหมคะไม่ใช่แบบมาแล้วแบบ ไม้แข็งลุยฟันปฏิรูปปุ๊บต้องมีการพูดคุย
ไม่
รอมชอม
ถ้า ทุกที่นะไม่ว่ากระทรวงไหนนะ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปทำงานผมยึดหลักว่าต้องให้เกียรติกันทุกฝ่าย แล้วก็ต้อง หนึ่งให้เกียรติสองเราก็ ยึดความเป็นจริง ถ้าอันไหนมันทำได้ เร็วก็ทำเร็ว อันไหนมันทำไม่ได้มันติดข้อจะครับติดข้อจำกัดอะไรแล้วก็ เข้าใจกัน ก็เดินไปพร้อมๆกัน
อยากจะบอกอะไรทหารไหมเพราะว่าหลายคนบอกเฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อว่าจะเป็นท่านสุทิน
เออ
<laughs> ใช่ใช่
ผมเองก็ไม่เชื่อ
ก็ ถ้าได้เป็นจริงๆเดี๋ยวจะบอกถึงจะคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ที่ไหนครับ
โอเคค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะบิ๊กทิน เรียกบิ๊กไว้ก่อนพี่เอาพี่เทน บิ๊กแต่ว่าไงไปอ่ะเอาไงไปก่อนเนาะอย่าน้อยพอ อ่ะพี่ทินนะอย่าน้อยเลยพี่
ชินยังชินยังเขาเรียกบิ๊กทินไม่ชินยัง
แต่พี่ก็มีนามสกุลเป็นอาวุธแล้ว
แค่นามสกุลก็ชนะ
แต่พี่ก็มีนามสกุลเป็นอาวุธแล้ว เย็นแล้ว เป็นอาจารย์ เดิม
เย็นแล้ว
เดาทั้งหมด เดา
แต่ทหารเขามีบุคลิกที่พิเศษนะคะจะสามารถคุยกันได้ อย่างเราเคยคุยกับแบบข้าราชการไงแต่ทหารก็เป็นข้าราชการที่มีบุคลิกพิเศษ
อ๋อผมว่าคุยกันได้คนไทยด้วยกัน แล้วผมนี่ตอนเรียนหนังสืออาจารย์ อาจารย์เก่าผมก็บอกว่าเป็นคนมี EQ สูง ถ้าคนมี EQ สูงนี่คุยได้กับทุกคน
อืม
ก็ว่างั้นนะ
อืม
โอเค
แล้วเรื่องยกเลิกการเกณฑ์ทหารตอนนี้เราปรับไหมคะปรับมาเป็น สมัครใจ
ยังไม่ได้คุยกัน
หรืออ๋อยังเหมือนเดิม
ยังไม่ได้คุยกัน พอครม.ออกมาปั๊บผมคิดว่าจะต้องมาคุยกันเรื่องนโยบายของรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
วันนี้เป็นเพียงนโยบายพรรคแต่ละพรรค
อืม
พอเป็นนโยบายรัฐบาลต้องมาคุยกัน
แสดงว่าในส่วนของกองทัพก็อาจจะต้องปรับให้มันดูสอดคล้องกับพรรคร่วมอื่นด้วยหรือว่า
ก็นั่นแหละ
ดูความต้องการของกองทัพความพร้อมกองทัพอะไรตรงนี้ด้วย
พอเป็นนโยบายรัฐบาลเราก็ต้องฟังทุกๆพรรค
อืม
นโยบายรัฐบาล
รวมถึงกองทัพด้วยใช่ไหมคะว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้
ทุกๆด้าน ก็ต้องดู หน่วยปฏิบัติ
อืม
เราดูองค์ประกอบว่ามันจะทำอะไรได้ไม่ได้
อืม
แล้วถ้าไม่ได้เราจะช่วยเติมยังไง เราจะช่วยฝ่ายการเมืองจะต้องไปช่วยฝ่ายข้าราชการยังไงเราอยากให้ทำได้เหมือนที่เราพูดเนี่ยเหมือนนโยบายเราเนี่ยฝ่ายการเมืองก็ต้องช่วยเขา ช่วยเติมให้ ช่วยประสานให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้ นะทุกกระทรวงนะครับ
หมายถึงว่าถ้านโยบายของเพื่อไทยปฏิรูปกองทัพลดเงินเดือนของกลาโหมเองลดเงินของกองกลาโหมก็ถ้าเป็นนโยบายของรัฐบาลอาจจะต้องมาคุยอีกทีใช่ไหมคะ
ก
ทบทวนอีกที
็ ใช่เขาต้องคุยอีกที
อาจจะทำได้ไม่ทั้งหมด
ใช่แต่ว่าพรรคแกนนำก็ต้องยึด นโยบายหลักเยอะกว่าหน่อย
ของพรรค
ใช่
ถ้าต้องคุมกระทรวงกลาโหมจริงๆคือหนักใจหรือกังวลไหมคะ
ทุกกระทรวงผมไม่หนักใจ
แต่ไม่ได้ถือว่าเป็นงานหินใช่ไหมคะพี่สุทินสำหรับกลาโหม
หนักใจไหมคะ
ไม่ถือว่าหินหรอก ทุกกระทรวงนะผมนั่งคิดตอนเป็นนักการเมืองเนี่ยก็คิดว่าทำได้ หนึ่งเรามีความตั้งใจดีสองเราเรียนรู้ สาม เพราะว่าให้เกียรติ ทุกคนเราก็ให้เกียรติข้าราชการ เราก็ไปได้
พี่สุทิน พี่สุทินเป็นพลเรือนในหนึ่งในไม่กี่คนที่ได้แบบดูกระทรวงเนี้ยค่ะหลายๆคนมองว่าเอ๊ะจะต้องมีคนมียศหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นนะแต่ถ้าได้เป็นจริงนะ มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า วันนี้ทั่วโลกถ้าไปดูทั่วโลกเขาก็มี อาจจะเป็นมิติใหม่ของบ้านเมืองเราด้วย แล้วก็อาจจะได้พบเห็นสิ่งใหม่ๆ
ที่
นะ
ว่าอย่างที่เป็นนี่อาจจะต้องดูว่ามันจะมีการโปรดเกล้าชื่อ
ครับ ครับต้องดูการโปรดเกล้าก่อนว่าเราถึงจะรู้ว่าเราอยู่ไหน
อาจจะเสนอไปอาจจะ เป็นชื่อตัว
อ๋ออันนั้นไม่รู้หรอกแต่ว่า ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะดูก็คือโปรดเกล้าลงมาคืออะไร
ถึงจะพูดได้เต็มที่
ส่วนระหว่างเสนอใครอะไรเราไม่รู้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับครับ
จอโคราชเป้าหมายเขา
กวักมืออีกนะ ทีมก็ช้ากวักมือพี่นุ๊กก็กวักมือตลอดทีมก็ช้ากวักมืออยู่นั่นแหละมัน
หมดแล้วมั้ง
ไป
สุทินก็ไม่มี
มีทัวร์ หนังเที่ยวก็คือ ถ้าจะใช้เป็นแนวทัวร์ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ รถมารถมาร
ถมารถมารถมา